สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับผลงานหน้าช่องนะก็ต้องบอกเลยว่ามาตามนั้นครับสำหรับไม้กั้นสูงนะครับ 2.75 คู่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับก็ยิงกันไปเละเทะเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะที่อยากได้แนวทางฟุตบอลนะครับที่ให้มากกว่าหน้าโลกออนไลน์นะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยครับผมมีแนวทางฟุตบอลให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันครับทั้งตัว V ตัวเน้นโครงการ 3 โครงการ 4 นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เรท8จะพาไปที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นทางด้านเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะ สิ่งน่าสนใจของคู่นี้ครับเป็นทางด้านเรทครับที่สื่อต่างประเทศเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับเป็นต่ออยู่ถึงครึ่งช่วงตัวเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนนี้นะโมเมนตัมนะครับไปทางเจ้าบ้านแน่นอนครับเพราะวันนี้เล่นในบ้านนะกลุ่มความได้เปรียบครับ บวกกับฟอร์มพวกเขานะยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับผมสำหรับเบิร์นลี่ย์นะครับผมเจ้าบ้านของเราเองส่วนด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ10นัดหลังสุดของพวกเขานะก็กดไปถึง7เลยเดียวสำหรับ ชัยชนะนะครับแพ้ไป3นะครับผมเราไปดูหน้านักลงทุนกันดีกว่าสำหรับนักลงทุนนะครับผมอยากให้มองไปทางเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับผม ด้วยมาตรฐานของฟอร์มมาตรฐานของทีมมาตรฐานของนักเตะนะดูเหนือ กว่าทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์แน่นอนครับผมและสถิติของพวกเขานะครับ19นัดหลังสุดนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะสำหรับเบิร์นลี่ย์นะชนะไปถึง15ครับผมเสมอ4นะครับ ถ้าไม่นับเกมที่โดนแมนซิตี้ถล่มนั้นเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะฮะเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่นะครับหรือว่าจ่าฝูงของเรานะมีดีกว่าทีมเยือนอย่างรองจ่าฝูงแน่นอนครับผม เพื่อที่จะขึ้นไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมวันนี้พวกเขาต้องชนะครับชนะเพื่อ กำลังใจของพวกเขานะที่จะทำผลงานได้ดีต่อไปนะสำหรับวันนี้นะฮะผมมองทางเบิร์นลี่ครับผม